ทำไมไหมไทย
ไม่ช่วงนี้กูติดหนังจีน
Doctor Strange เหรอ
กูติดหนังจีนจริงๆ
เอออ่ะ
ขอบคุณครับ พวงมาลัยพวงนี้
ครับผม
นะครับผมผมขอมอบให้กับ อาจารย์นักดนตรีนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องๆ
สุดยอดครับผม
ไผว่าโง่ ไผว่าบอเจียมตัวกระสาย ถึงความแตกต่างของอายกับนางคือฟ้า กับเหว ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมา สิบ่เอิ้นมันว่าลมเหลวเจ้าสิมองว่าดีหรือเลว ก็รู้สึกว่าดีต่อใจ ขอโอกาสแค่สิดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใครแต่ก็อยากให้เจ้าหูไว้เด้อ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้า เสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ ขอบคุณสยามภูไทยนะ ถึงยังเป็น คนที่เจ้าบ่เห็นความหมาย ความเป็นไปได้สิมีเท่าใด บอกกล้า สิฟัง คนสิ่งที่ทำเพื่อเจ้าตลอดมา สิถึงเจ้าอ้างมันว่ารำคาญก็หาวิธีทำอยู่ยากนะ บอกเคยคิดสิทอดใจ ผมอยาก
ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้า ไว้เด้อ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่น้องทำไป จึงมา คือเจ้าเสมอ
มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยนะ สุขก็จริงเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยันทุกสิ่งที่ทำ
มันแปล ว่ารัก
อาจารย์ที่บอกครับ ให้เจ็บกี่ครั้ง ก็ยังยืนยัน ผมอยากจะบอกว่า ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้มาสยามภูไทยครับ แล้วก็ผมมีความสุขมากที่ผมได้เห็นการเจริญเติบโตของน้องชายคนนี้ครับ ทุกสิ่งที่ทำ